ไพ่อยากบอกอะไรสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในปี 2569 อันนี้พี่พัดก็เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ 5 ใบ ซึ่งใบแรกก็จะเป็นไพ่ ฟ้ามีตา หมายถึงการกระทำใดๆก็ตามที่คุณทำไว้นะคะ มันจะให้ผล ถ้าเราทำสิ่งที่ดีไว้ สิ่งดีย่อมให้ผล แต่ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งไม่ดี สิ่งนั้นก็ย่อมให้ผลเช่นกัน เพราะฉะนั้น ทุกคนก็ควรจะยึดมั่นในการทำความดีนะคะ เพื่อจะได้สิ่งตอบแทนที่ดีในอนาคต เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้คุ้มครองดูแลคุณอยู่ มองคุณอยู่ทุกขณะในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ทำซะ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ ถ้าเราทำดีก็คือสิ่งดีนั้นก็ย่อมตอบแทนคุณเสมอนะคะ อันนี้คือไพ่ใบแรก ไพ่ใบที่2สำหรับคนที่เกิดวันพุธคือไพ่ปล่อยวางนะคะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้าง คิดมาก ไพ่อยากเตือนสติให้คุณนั้นฮีลใจและปลดปล่อยพลังนะคะ ให้คุณ อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่คุณต้อง ผ่านเรื่องทุกข์เรื่องไม่ดีเข้ามานะคะ ซึ่ง ใบนี้ก็จะอยากให้คุณนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกอย่างมัน ตั้งอยู่ดับไปตลอดนะคะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ขอให้เราปล่อยวางซะ อย่าไปยึดติดกับมัน ไม่ว่าเราจะผ่านความทุกข์ ความ มีอุปสรรคในชีวิตมาใดๆก็ตามนะคะ ขอให้เราอย่าไปยึดติดมัน เพื่อจะได้มีความทุกข์ เพื่อจะได้ก้าวไปสู่อนาคตในปี 2519 ได้อย่างมีความสุขนะคะ ส่วนไพ่ใบที่3 เป็นไพ่คันสูตรนะคะ ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงการที่คุณเกิดการสูญเสีย ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงตัวตนของคุณนั้น เหนื่อยมาก มีเรื่องให้คิดเยอะมาก ไม่ว่าเรื่องของคนอื่นหรือ เรื่องของตัวนะคะ ใบนี้คุณได้ผ่านอุปสรรค มามากมาย แต่อุปสรรคนั้น ใกล้สิ้นสุดแล้วนะคะ มันก็จะคือจะสิ้นสุดแล้วในปี 2519 จะมีสิ่งดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเรื่องที่คุณประสบมาเป็นเรื่องที่ ร้ายแรงมาก คือมองว่า คุณผ่านการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นคนที่รัก หรือคนในครอบครัว หรือสูญเสียมิตรภาพดีๆ หรือในเรื่องการงานใดๆก็ตาม ขอให้การ การเดินทางหรือการสูญสิ้นนี้มันหมดสิ้นลงไปแล้วนะคะ ซึ่งขอให้คุณสบายใจได้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่ 4 ไพ่ใบนี้บอกถึงต่างถิ่นต่างแดน หมายถึงว่า คุณจะได้งานที่ เหมาะกับการเดินทางแล้วคุณจะได้โชคได้ลาภนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้คุณจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ในต่างสถานที่ ให้คุณได้ฮีลใจ ให้คุณได้มีความสุข ถ้าคนค้าขายหรือว่าการทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็จะดีมากนะคะ ขอให้คุณปล่อยวางอย่าได้คิดมาก อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่อย่าคิดมาก เพราะผลสำเร็จก็คือการได้เงินได้ทรัพย์สินได้โชคลาภเข้ามานะคะ ส่วนไพ่ใบที่ 5 คือไพ่เบอร์ที่ 51 รอบคอบพิจารณา ใบนี้ก็ จะบ่งบอกถึงว่าคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะโฮมโลน คือค่อนข้างโดดเดี่ยว ทำอะไรก็คิดคนเดียว คิดหนัก แต่คุณเป็นคนที่ มีศีลธรรม มีจรรยา แต่ไพ่ใบนี้เตือนสติให้ว่าคุณไม่ว่าจะทำอะไรขอให้คิดให้ละเอียดถี่ถ้วน คิดให้รอบคอบด้วยสติและปัญญา และความสำเร็จจะรอคุณในปี 2569 ไพ่ทุกอย่างที่เปิดมานี่คือ ถึงคุณจะสูญเสียในสิ่งที่มัน ยากลำบากใจก็ดี แต่ ผลลัพธ์ของมันคือสิ่งที่ทุกอย่างจะสิ้นสุดลง ขอให้เริ่มต้นในปี 2569 อย่างมีความสุขนะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธ